Today Navi ดวงรายวัน ดวงวันนี้ ดวงวันพรุ่งนี้ สวัสดีวันเสาร์ ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรมห้าค่ำเดือนเก้า ปีฉลู สีประจำวัน ได้แก่ สีดำสีม่วงแก่ สีมงคลเสริมสุขภาพแข็งแรงความปลอดภัย ได้แก่ สีส้มสีแสด สีมงคลเสริมเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจบารมีได้แก่ สีเทาสีม่วงอ่อน สีสิริมงคลเสริมสง่าราศีโชคลาภมีเสน่ห์ ได้แก่ สีฟ้าสีน้ำเงิน สีมงคลเสริมความมั่นคงเรื่องทรัพย์สินเงินทองได้แก่ สีแดง สีมงคลเสริมความขยันความรับผิดชอบความวิริยะอุตสาหะได้แก่ สีขาวสีเหลือง สีมงคลเสริมเรื่องการอุปการะผู้ใหญ่รักเมตตาอุปถัมภ์ได้แก่ สีชมพู สีอัปมงคลหรือสีที่ควรหลีกเลี่ยง ได้แก่ สีเขียว ทิศสิริมงคล ทิศเหนือ ทิศอัปมงคล ทิศใต้ เวลามงคลสำหรับทำกิจการใหม่ๆ ได้แก่ สิบนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบห้านาฬิกา และ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบแปดนาฬิกา เคล็ดลับมงคล ดวงดาวสำคัญวันนี้ มีดังนี้ วันนี้เป็นวันอุบาท เป็นวันไม่ดีไม่เป็นมงคล ตัดผมวันนี้จะมีชื่อเสียง ห้ามตัดเล็บหรือนุ่งผ้าใหม่วันนี้ ห้ามขึ้นบ้านใหม่วันนี้ คำแนะนำประจำวัน วันนี้คุณจะมีโชคหรือโอกาส ในเรื่องเงินเรื่องทองมากกว่าปกติ หาเงินง่ายงานไปได้สวย ด้วยความเชี่ยวชาญหรือความสามารถของตนเอง สิ่งที่ลงมือทำหรือลงทุนไปอาจได้ผลตอบแทนกลับมา หาเวลาคุยกับทีมงานหรือลูกน้อง เรื่องแผนงานในอนาคต จะทำให้การทำงานมีความราบรื่นคล่องตัวมากขึ้น ด้านความรัก ควรมีการวางแผนในอนาคตอย่างรอบคอบ จัดเวลาพูดคุยกันจริงจังบ้าง ด้านสุขภาพ อาจเกิดอาการปวดหัวตัวร้อนขึ้นมาได้ง่ายๆในวันนี้ ไม่ควรตากแดดตากลมนานจนเกินไป เคล็ดมงคลทำบุญเสริมดวงวันนี้ ควรทำทาน ถวายปัจจัยบำรุงกุฏิห้องน้ำพระสงฆ์ ทำบุญซื้อที่ดินถวายวัด ทำบุญสะเดาะเคราะห์บริจาคโรงศพ ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา ปล่อยโคกระบือ ทำบุญบริจาคโรงพยาบาลโรคจิต โรงพยาบาลโรคประสาท ควรไหว้พระประจำวัน ที่เป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาคือ พระพุทธรูปปางนาคปรก ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องอาจารย์เน NaviforSuccess ด้วยนะคะ